อยากได้บานกว้างที่สุดเท่าที่ทำได้ กว้างถึงเมตรห้าสิบ สูงถึงสองเมตรหกสิบ เราจึงได้มีการเพิ่มเสากระโดงรองรับ windload ชุดบานนี้ที่เห็นเป็นชุด semi-Euro นะคะ บานที่เห็นเนี่ยกว้างถึงเมตรห้าสิบ สูงถึงสองเมตรหกสิบ ได้รับโจทย์มาว่าอยากได้บานกว้างที่สุดเท่าที่ทำได้ ตรงนี้เป็นจุดที่รับลมแรงๆของโครงการ ดังนั้นเนี่ยเราจึงได้มีการเพิ่มเสากระโดง เพื่อที่จะรองรับ windload และทำให้การเลื่อนของบานมีความเสถียรขึ้นค่ะ และยังทำให้บานมีการกระพือลดน้อยลงอย่างมากค่ะ ข้อดีของตัว semi-Euro ในแต่ละช่องรางจะมีความสูง ตัวท้ายรางเนี่ยจะมีการ slope ดังนั้นเนี่ยเวลาที่น้ำซัดโดนตัวประตู มันจะไหลลงตามรูระบายน้ำ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำเอ่อล้นรางอะค่ะ ขอบคุณจริงๆที่ให้ Home Glass ดูแลนะคะ แล้วก็ทั้งนี้ขอฝากโครงการ Lake Legend กิ่งแก้วสุวรรณภูมิไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเลือกใช้แต่สินค้าที่ดีมีคุณภาพทั้งโครงการเลยค่ะ โดยทั่วไปจริงๆเราไม่ได้รับแต่เฉพาะงานโครงการ รับงานที่เป็น retail ด้วย อย่างเช่นเป็นลูกค้าบ้าน ไม่ต้องทั้งหลังบาง part ของแค่บ้านเราก็รับค่ะ ประตูเราก็รับ ใช่ ไม่ได้มีขั้นต่ำเราควบคุมคุณภาพโดยช่างที่มีประสบการณ์ค่ะ